สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำปลาทูสดผัดพริกไทยดำค่ะ ปลาทูสดๆเลยค่ะ วันนี้พี่การซื้อมาจากตลาด มหาชัยฝั่งท่าฉลอมนะคะ เขาขึ้นมาจากเรือเลยเพื่อนๆ สดปิ๊งสดปิ๊ง ตัวก็ไซส์ใหญ่นะคะ วันนี้โลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ฟักไส้เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เราก็บั้งข้างละสองที่นะคะ เอาประมาณสักห้าหกตัว บั้งเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงสำหรับที่จะทำปลาทูสดผัดพริกไทยดำของเรามีอะไรบ้าง พี่การก็ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พี่การมีสูตรและรายละเอียดนะคะ อยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูอร่อยๆ วันนี้พี่การจัดมาให้แล้วค่ะ ปลาทูสดก็ประมาณ หกเจ็ด ตัวนะคะ กระเทียมสับค่ะ ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทยดำค่ะ ครึ่งถ้วยค่ะ ตำเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมใหญ่นะคะ หนึ่งหัวค่ะ หัวใหญ่โตๆนะคะ พริกหวานค่ะ สามสีเลยค่ะ ครึ่งถ้วยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ วันนี้ใส่ สองช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมานะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายตัดรสเพื่อตัดรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ต้นหอมนะคะ ประมาณสองต้นนะคะ เราก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ แล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ ประมาณสองต้นนะคะ เราก็หั่นเป็นท่อนๆเช่นกันนะคะ เครื่องปรุงของเราก็พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่การก็จะเอากระทะตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนได้ที่ เดี๋ยวเราก็ทอดปลาก่อนเลยค่ะ ปลาสดๆนะคะ ทอดแล้วเขาก็ไม่ท้องจะไม่แตกค่ะเพื่อนๆ ปลาทูนะคะ เวลาเราทอด เอ่อ ทำ เอ่อ กับข้าวนะคะ เอ่อ เราไม่ต้องขอดเกล็ดนะคะ เขาจะได้มันเป็นเคล็ดลับค่ะ จะได้ไม่ติดกระทะ เห็นไหมคะ ไม่ติดกระทะ แล้วก็ท้องไม่แตก เราทอดแค่สุกพอนะคะ พี่การทอดเป็นตัวอย่างให้ดูสามตัวนะคะ เดี๋ยวที่เหลือพี่การก็ทอดไปเรื่อยๆแหละค่ะ แต่พี่การตัดคลิปมาให้ ให้ ให้ ให้เพื่อนๆดูสามตัวนะคะ ว่าเวลาทอดก็จะลักษณะประมาณนี้คือไม่ ไม่เอากรอบค่ะ ปลาทูสดๆนะคะเพื่อนๆ ทอดกรอบๆนะคะ แล้วก็คลุกกับน้ำปลาคลุกข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะ แต่วันนี้เราทำเป็นผัดพริกไทยดำก็เอาประมาณพอสุกพอนะคะเพื่อนๆ อ่า ใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักนะคะ เอากระชอนตัก หรือที่ตักก็ได้ค่ะ อ่า ตักพักไว้ก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็มาทำผัดพริกไทยดำได้เลยค่ะ เอาน้ำมันใส่ไปนะคะ สักประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันเดือดได้ที่เราก็ใส่กระเทียมลงผัดให้สุกหอมเลย อ่า เดี๋ยวก็ตามด้วยนะคะ พริกไทยดำค่ะ ใส่ผัดนะคะ ตามด้วยนะคะ พริกหวานเขียวแดงเหลือง สามสีเลยค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่ แล้วเดี๋ยวเราก็ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำ เอ่อ สะอาดไปสัก เอ่อ ร้อยกรัมนะคะ ถ้ามีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปได้ค่ะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็น้ำตาลทราย สุดท้ายก็ผงปรุงรสค่ะ เสร็จสับได้ที่ผัดได้ที่แล้วเราก็เอาปลาทูลงผัดได้เลยค่ะ ปลาทูเขาสุกแล้วนะคะ เราจะใช้เวลาผัดไม่นานค่ะ น่าทานไหมคะ เสร็จสับเรียบร้อยเราก็ใส่ต้นหอมกับขึ้นช่ายนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆน่าทานสุดๆเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย ปลาทูสดๆเห็นไหมคะ ตัวเป้งๆเลยเนี่ย จัดจานให้สวยงามนะคะ อ่า ตักข้าวรอเลย เพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ ปลาทูสดๆนะคะเพื่อนๆ มีแหล่งค่ะ สมุทรสาคร แม่กลอง อื้อหือ ช่วงนี้หน้าปลาทู จัดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาทูสดผัดพริกไทยดำของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ